ทาน2ชุดเนี่ยคือ 100% เลยไม่มีอาการอีกเลย
ว้าวถือว่าแบบดีขึ้นเลย
ยาแก้ปวดอะไรก็คือไม่ได้แตะอีกเลย
แม็กทานจริงใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช้จริงๆครับ
ไม่ได้เป็นหน้าไม้ไผ่
ไม่ครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะใบไผ่ก็จะมาสัมภาษณ์แม็กนะคะที่มีอาการดีขึ้นนะคะปวดหลังปวดเอวนะคะร้าวลงขาเดี๋ยวมาดูว่าทำไมวันนี้แม็กถึงมีอาการดีขึ้นนะคะก่อนอื่นแล้วก็อยากจะสัมภาษณ์แม็กค่ะว่าเมื่อก่อนแม็กมีอาการเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เมื่อก่อนอาการที่เป็นอยู่ก็คือมีอาการปวดหลังปวดเอว ปวดร้าวลงขาคือเวลาแบบเรานั่งนานๆเนี่ยแล้วเวลาเราจะยืนอ่ะมันจะเดินเลยไม่ได้มันต้องหยุดสักพักนึงก่อนถึงจะเดินได้
อ๋อต้องยืนขึ้นมายืดทรงตัวก่อนอย่างนี้ใช่ไหมก่อนที่จะก้าวโหเป็นถึงขั้นนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วแบบมีชาปลายเท้าแล้วหรือยัง
อาการชาปลายเท้าเริ่มมีครับตอนนั้นเริ่มมีแล้ว
แล้วแม็กรักษาแบบไหนอยู่คะเมื่อก่อน
ใช่ ก็คือไปรักษามาหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการไปหาหมอ
อ่า
ไปฝังเข็มแล้วก็ไปฉีดยา
ทำทุกอย่างเลยใช่ไหม
ทำทุกอย่างแล้วจัดกระดูกก็เคยไปแล้ว
เฮ้ย โอ้ก็แล้วเป็นอาการเป็นเขาทำแล้ว
ตอนจัดนะก็คือรู้สึกว่าดีแต่ได้แค่ประมาณ3วัน นะ
ก็กลับมาปวดอีก
ใช่กลับมาปวดอีก
อาการที่เป็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยเป็นมานานหรือยังคะ
โหเป็นมาก็คือ เป็น10 ปีนะ
10 ปีนะคะ
ครับคือผมเป็นตั้งแต่อายุน้อยๆเลย
ทำอาชีพอยู่อะไรอยู่คะตอนนั้น
ก็คืออาชีพที่เคยทำมานะคือจะไม่ว่าจะเป็นการ ยกของหนักก็คือเราเป็นช่างซ่อมรถมาก่อน
อืม
แล้วก็ขับรถนานขับรถไกลครับก็คือส่วนมากคือนั่งนานกับยกของหนักหลักๆเลย
อ๋อมันก็เลยให้ทำให้เราเป็นถูกต้องไหมคะเป็นยังไงบ้างคะแม้พอมาได้มาเจอสารสกัด2กระปุกนี้ทานไปแล้วอะค่ะอาการเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ พอมาเจอสารสกัด2ตัวนี้ทานไป15วันอาการปวดอาการชาเริ่มเบาครับ
ว้าว
จากที่ว่าเคยนั่งนานๆแล้วยืนอ่ะจะเดินเลยไม่ได้เลยคือตอนทานไปแล้วสามารถเดินได้แบบไม่ต้องยืนทรงตัวก่อนนะครับ
โห15 วันเลยค่ะแล้วทานไปกี่วันถึงแบบว่ารู้สึกดีขึ้นคะ
ก็คือทานไปหมดชุดอะชุดแรกอ่ะคือ
ก็คือทานคู่นี้นะคะหมด1 เดือนนะคะก็คืออาการเป็นไงบ้าง
อาการปวดนี่คือแทบจะไม่มีเลยหายไปเลยประมาณ 80%
80% นะคะ
ใช่ครับ
รู้สึกว่ามันเบาขึ้นโล่งเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่
ของผมประมาณ15วันครับ
15 วันนะคะ
อาการเบาลดลงเห็นชัดเลย
โอ้แล้วทานไปกี่กระปุกถึงเรียกว่าแบบ
ก็คือถ้าสำหรับผมนะของผมดีขึ้นเลยก็คือ2กระปุกนี่คือไม่มีอาการอีกแล้ว2ชุดไม่มีอาการอีกแล้ว
2 ชุดนะคะก็คือทานแบบนี้ค่ะ2 เดือนเนาะก็อาการคือดีขึ้นเบาโล่งประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ใช่ ทาน2ชุดเนี่ยคือ 100% เลยไม่มีอาการอีกเลย
ว้าวถือว่าแบบดีขึ้นเลย
ยาแก้ปวดอะไรก็คือไม่ได้แตะอีกเลย
แม็กทานจริงใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช้จริงๆครับ
ไม่ได้เป็นหน้าไม้ไผ่
ไม่ครับ
สำหรับคนไหนนะคะที่มีอาการเหมือนแม็กนะคะก็สามารถติดต่อมาใน inbox ได้เลยค่ะจะมีเจ้าหน้าที่เฉพาะทางนะคะคอยให้คำปรึกษาอยู่ค่ะ